สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดีคุณช่างแม่งแล้วก็ เอฟ ซี ของคุณช่างแม่งแล้วก็ เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ รวมถึงยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ที่เป็นสายลุงพลเนาะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ออกมาทำข้างนอกนะคะ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาตัดหญ้ารถตัดหญ้านะคะรถ ผ่านไปผ่านมานะคะ คือเขาตัดหญ้าอยู่เนาะช่วงนี้นะคะ อาจอาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะคะ คือบ้านข้างๆเขานะคะ บ้านติดกันนี้แหละค่ะ เขาออกมาตัดหญ้าช่วงนี้เนาะ วันนี้เห็นอากาศดีๆค่ะ ก็เลยออกมาทำข้างนอกเหมือนฝนจะตกแต่ว่ายังไม่ตกนะคะ คือแดดไม่ร้อนปกติช่วงนี้แดดจะร้อนมาก ก็จะไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอดีวันนี้เห็นอากาศดีก็เลยออกมาทำคลิปนะคะ ก็เข้าไปดูช่องใหญ่ๆมาหลายช่องเหมือนกันนะคะ ก็มี หลายช่องอยู่ค่ะเนาะที่เข้าไปติดตามก็ไปกดเป็นกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้นะคะ ถึงไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็กดไลค์ให้ทุกครั้งที่เข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นช่องไหนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เห็นเข้าไปดูหลังบ้านก็เห็นมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนก็ขอบคุณนะคะ สายจำปาดงเนาะ ขอบคุณที่มาเข้ามาติดตามให้นะคะ เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดข่าวสารกับเรื่องที่ช่องใหญ่ๆเขาออกมาบอกนั่นแหละค่ะว่า คนที่ออกไปด่าลุงพลแล้ว แต่ว่ายังไปใช้ช่องอีกช่องไปอวยลุงพลหรือว่าอยู่เข้าข้างลุงพลคือทำมาหากินสองด้านนะคะ ก็เรียกว่า อีกฝั่งหนึ่งด่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไปทำคลิปอวย คือเอาคลิปอวยนะออกมาอวยลุงพล แล้วตัวเองเป็นคนด่าก็ออกไปด่าลุงพลคือเหมือนกับว่า เป็นคอนเทนต์ทำ YouTube เพื่อเพื่อทำทั้งสองฝั่งนะคะ ทำฝั่ง ดีและฝั่งไม่ดีว่างั้นเถอะเพื่อจะได้ตอบโต้ซึ่งซึ่ง เรียกยอดไลค์จาก YouTube นะคะ คือเอายอด ยอดฝั่งที่ ไออวยลุงพลหรือว่าเข้าข้างลุงพลให้มีคน เอ เอฟ ซี ของลุงพลเข้าไปดู ทีนี้ที่ตัวเองออกไปแล้วก็ไปด่าลุงพล ก็เอาช่องช่องช่องที่อวยกับช่องที่ตัวเองด่าเนี่ย คือคือหารายได้ทั้งสองด้านเนาะ แล้วก็ได้ยินบอกว่าให้ สายยูทูบเบอร์ของลุงพลได้รู้ว่าช่องช่องนี้เป็นของคนคนนี้เป็นของคนกลุ่มนี้หรือว่า เป็นของ ฝั่งเดียวกันกับที่ออกมาด่าลุงพลอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไม่ต้องเข้าไปดูอะไรประมาณนี้นะคะไอเราก็เคยเข้าไปดูเขาเนาะก็คิดว่าเขา เราส่วนตัวนี้ไม่รู้หรอกค่ะว่าใครจะเปิดกี่ช่องกี่ช่องกี่ช่อง เป็นช่อง ไออวตารอะไรพวกนี้เราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเราทำไม่เป็น เราก็จะเปิดเป็นแค่ช่องเดียวที่ให้ลูกเปิดให้นี่แหละค่ะ แล้วช่องของเราถึงจะเป็นช่องเล็กๆแต่ก็ไม่ไม่ได้ไป อะไรนะ เข้าข้างคนที่ให้ร้ายลุงพลนะคะ คือ จากที่เราติดตามข่าวของลุงพลมาตลอด เราก็อยู่ฝั่งลุงพลมาตลอดด้วยใจเกินร้อยเกินล้านเลยแหละค่ะว่าลุงพลเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำน้อง เราก็ติดตามเข้ามาตั้งแต่ต้นนะคะ ถึงจะเป็นช่องใหม่ที่เพิ่งมีคนมารู้จัก แต่ว่าการกระทำหรือว่าคำพูดของเราก็จะอยู่ฝั่งลุงพลมาตลอดนะคะ ก็เห็นคุณธนันก็บอกว่าอย่าติดตามช่องอะไรเล็กๆที่ไม่เปิดหน้าตาใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วนตัวนี้ก็คือเป็นคนที่เปิดหน้าตา ก็คุณธนันก็พูดถูกนะ เพราะว่า คนที่ไม่เปิดหน้าตาคือรูปภาพ รูปภาพ แต่พอเราเข้าไปดูก็ยังไม่มี เออเขาเรียกอะไรตัวจริงออกมาพูดอย่างนี้เราก็จะไม่เข้าไปดูเหมือนกันแหละค่ะตอนนี้เนาะ เพราะเมื่อก่อนนี้เราจะดูหมดเลยว่าคนไหนที่พูดเกี่ยวกับลุงพล หรือว่าชมลุงพลอยู่ข้างลุงพล เราก็จะเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ให้ตลอดแหละค่ะ แต่พอมารู้อย่างนี้เราก็คงไม่เข้าไปดูเหมือนกันเลยเนาะ เพราะว่า ถ้าคุณทำช่อง ที่อวยลุงพล แต่ตัวตนของคุณด่าลุงพลอย่างนี้ เราก็ไม่สนับสนุนค่ะ เพราะว่าเท่ากับคุณหาหารายได้สองด้านเลยใช่ไหมคะพวกนี้ เราก็จะไม่เข้าไปติดตามไม่เข้าไปดูให้ก็แล้วกันเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วก็คือ เป็นสายของลุงพลอยู่แล้วแหละถึงว่าไม่ได้ไม่มีใครรู้จัก แต่ว่าเราติดตามมามาตั้งแต่ต้น เราก็ให้ใจลุงพลไปเกินล้านอยู่แล้วว่าลุงพลไม่ได้ทำน้องก็ติดตามตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ เนาะก็เลยออกมาพูดคุยว่าเออเราก็เห็นดีด้วยนะกับช่องใหญ่ๆที่เขาพูดกันเนาะว่าเราไม่ควรเข้าไปสนับสนุนคนที่ออกมาด่าลุงพลแต่ว่าไปเปิด หลายๆช่องอยู่ข้างลุงพลน่ะคือเขาหารายได้สองด้านนะคะเนาะ ถ้าเรารู้ว่าช่องช่องนั้นเป็นใคร เป็นช่องที่อยู่กลุ่มที่มาด่าลุงพลเราก็ไม่อยากเข้าไปสนับสนุนเนาะ เราก็ ทำตามที่ช่องใหญ่ๆเขาพูดกันก็แล้วกันเนาะสำหรับ เอฟ ซี ของลุงพลนะคะเพราะเราก็จะดูดูข่าวไม่ไม่ไม่ได้ดูทุกช่องในวันเดียวหรอกค่ะก็คือวันนี้เจอช่องไหนก็จะดูช่องนั้น วันนี้ช่องไหนเด้งขึ้นมาก็ก็จะดูช่องนั้นนะคะประมาณนี้แหละค่ะถ้าวันไหนเวลาเวลาเราว่างเราก็จะได้ดูหลายช่องหน่อยนะคะ ก็จะดูทุกๆช่องนั่นแหละค่ะที่เราที่เป็นพันธมิตรของลุงพลนะคะ เป็น YouTube สายลุงพลก็จะเข้าไปดูให้นะคะ บางทีไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็กดไลค์ให้นะคะ ก็ออกมายืนยันตัวตนว่าตัวเองน่ะ คือเข้าข้างลุงพลอยู่แล้วเพราะว่าเชื่อมั่นลุงพลป้าแตนว่าเขาไม่ได้ทำหลานเนาะ ก็จะยืนเคียงข้างไปตลอดก็จะดูยูทูบเบอร์ของของลุงพล อยู่ฝั่งนี้ไปตลอดแหละค่ะ คือไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะแต่ต้นเรามาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นค่ะตอนแรกอาจจะหลงไปเชื่อคนบางคนบางกลุ่มที่ออกมาเหมือนจะปกป้องลุงพล แต่พอเรารู้เราเห็นในพฤติกรรมของเขาว่ามันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาออกมาพูดออกมาอะไร รับพออยู่ หลังๆมาออกมาแซะมาด่าเราก็เลิกติดตามไปแล้วเนาะเพราะเราไม่ชอบในสิ่งที่เขานำเสนอเพราะว่าเราเราเชื่อมาตลอดว่าลุงพลไม่ได้ทำ พอมาเจอแบบนี้เราก็เลยเลิกติดตามก็เลยถอนออกมาหมดทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เริ่มแซะลุงพลหรือว่าด่าลุงพลเราก็ถอนออกมาหมดแล้ว ยิ่งมารู้ว่าช่องที่เขาไปเปิด ไปเปิดอีกช่องที่เป็นช่อง อยู่ข้างลุงพล พูดพูดอะไรเกี่ยวกับลุงพลดีหมดแต่ตัวตนของเขากับด่าลุงพลอย่างนี้เราก็เลิกไปติดตามช่องนั้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วเราจะติดตามช่องนั้นให้เขาได้ยอดทำไมล่ะใช่ไหมคะทุกคน เนาะเราก็เลิกติดตามไปแล้วเพราะว่าตัวตนของเขาเป็นแบบที่เราเห็นตอนนี้น่ะคือไม่ได้ไม่ได้ให้ใจลุงพลอะไรเลยเราก็เลิกติดตามไปแล้วและทำไมเราจะต้องไปติดตาม ช่องที่เขาเปิดเพื่ออวยลุงพลด้วยล่ะในเมื่อเขาก็คือคนคนเดียวกันใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราก็เลิกติดตามไปแล้ว ยิ่งมาเจอช่องใหญ่ๆเขาพูดถึงว่าช่องไหนช่องไหนบ้างเนาะเราก็เคยเข้าไปดูหมดแล้วช่องใหญ่ๆที่เขาพูดถึงนะว่าช่องพวกนี้เป็นช่องของใครนะเราก็เข้าไปติดตามเข้าไปดูมาหมดแล้วเนาะ พอมารู้อย่างนี้เราก็คงไม่ดูแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ชอบ คุณทำ แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเข้าใจค่ะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะทำช่องอวยลุงพลฝั่งหนึ่งหรือช่องที่เขาด่าลุงพลอีกช่องมันก็อยู่ที่ตัวของเขาแต่ว่าเมื่อเรารู้แล้วเราก็เลิกติดตามแค่นั้นละค่ะเนาะเพราะเราไม่ชอบในสิ่งที่เขากระทำ นะคะก็เลยจะออกมายืนยันตัวตนของตัวเองนี่แหละค่ะว่าตัวเองก็ คือ สนับสนุนลุงพลนะคะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ให้เขาหลุดพ้นจากคดีต่างๆที่เขาไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้ทำคนไม่ได้ทำจะให้เขาไปติดคุกเป็นไปไม่ได้ก็เหมือนกับที่เอสเอส อะไรนะ เอสปัดที่ออกมาพูดของวันก่อนนั่นแหละที่ว่า มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าอย่าไปขึ้นศาลนะหรือว่าอะไรอย่าไปตามนัดหมายนัดนะเพราะว่า เลื่อนไปแล้วอะไรอย่างนี้ เราไปฟังมาเราก็โหทำไมเจ้าหน้าที่ออกไปพูดอย่างนั้นนะคือในส่วนตัวคือไม่ชอบเลยแหละ คุณรู้กฎหมายทุกอย่างแต่ทำไมคุณออกไปบอกให้ประชาชนหนีหมายเราไม่ชอบในส่วนนี้ค่ะ เป็นถึงเจ้าหน้าที่อ่ะคุณยังจะหน้าด้าน คุณไม่อายหรือที่จะออกไปพูดอย่างนั้นในเมื่อคุณรู้กฎหมายอยู่แล้วว่ากฎหมายถ้าเราหนีศาลนะเรามีความผิด แต่ทำไมถึงออกไปให้คน ทำความผิดล่ะคะ ในเมื่อ ในเมื่อศาลท่านไม่ได้เลื่อนอะไรเลยไม่ได้ ไม่ได้ให้ คนที่จะไปให้ปากคำเลื่อนเลยไม่ว่าจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองเขาก็ไปศาลกันปกติแต่ทำไมเจ้าหน้าที่คนนี้ถึงขับรถตระเวนบอกคนในหมู่บ้านว่า ศาลเลื่อนนัด นะคะ ในความคิดของคุณคุณคิดอะไรอยู่อ่ะคุณถึงออกไปบอกเขาให้เลื่อนนัดศาล ทั้งๆที่ศาลไม่ได้เลื่อนนัดอ่ะแต่คุณกลับออกไปบอกว่า ศาลเลื่อนนัดไม่ต้องไปนะวันที่หนึ่งที่สองนะ นะเห็นไหมเราเห็นแล้วว่าเจตนาเขานะคิดอะไรอยู่ต่อให้เขาไม่พูด เราทุกคนก็คิดได้แล้วว่าสายลุงพลทำไมออกมาพูดอย่างนี้นะคะอย่าให้เราพูดเราเอ่ยเลยว่า คุณเป็นยังไงกันถึงออกมาบอกคนที่เขาจะไปให้ปากคำว่าไม่ต้องไป ความคิดของคนบ้านๆเราเนาะ เดี๋ยวนี้ โซเชียลมันแรงค่ะถึงเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรเขาถามคนรอบข้างแล้วว่าคนที่เขาเชื่อใจได้เขาก็ถามได้แล้วว่ามันจริงไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะนะ อายย้อนหลังเขาไหมทีนี้นะเป็นถึงเจ้าหน้าที่แต่กลับออกมาให้คน หนีหมายศาลนะคะ คือศาลเรียกแล้วไม่ให้ไปเนี่ยก็เท่ากับหนีหมายศาลนะคะมีความผิดด้วยอ่ะ เห็นไหม หรือว่า มองไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้ หรือเปล่า เลยทำยังไงก็ได้ที่จะให้เป็นคนนี้ใช่ไหม นี่เป็นคำถามนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ให้ร้ายนะคะคือคำถามของคนบ้านๆประชาชนทั่วไปที่เขามองเห็นนี่แหละนี่ก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มองเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เลยอยากจะถามว่าใช่หรือไม่ คุณคิดอะไรอยู่คุณถึงออกมาบอกให้ประชาชนไม่ต้องไป ตามนัดเนี่ยทั้งๆที่รู้กฎหมายอยู่แล้วว่าถ้าใครหนีหมายศาลไม่ไปตามนัดน่ะ ศาลนัดแล้วไม่ไปน่ะมีความผิดยังไงแต่กลับมาบอกให้คนอื่นเขา หนีศาลนะคะ เนี่ย หรือว่าจ้องไว้แล้วยังไงจะต้องเป็นคนนี้จ้องไว้แล้วอ่ะ คนมันไม่ผิดอย่ายัดเยียดให้ผิดเลยค่ะ คนไม่ได้ทำอย่ายัดเยียดให้เขาทำ เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำวันยังค่ำเพราะเขาไม่ได้ทำอยู่แล้วจะให้เขาทำได้ไงเขาก็ออกมาปฏิเสธอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ทำ ยังไงก็คือไม่ได้ทำจะให้เขาทำได้ไงล่ะเนาะในคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเท่านี้แหละค่ะว่าสิ่งที่เราเห็นมันเป็นอย่างนี้นะ ตลอดเวลาที่เราได้ติดตามข่าวมาเราก็เห็นแล้วว่าลุงพลเขาอะกับป้าแตนน่ะเขามีความจริงใจจริงใจแค่ไหนที่จะสู้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ สู้จนหัวชนฝานั่นแหละค่ะเนาะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลก็ เชื่อมั่นในตัวลุงพลป้าแตนเถอะค่ะ ถ้าเราติดตามมันตั้งแต่ต้นเนาะเราจะเชื่อเชื่อในส่วนที่เรามองเห็น เชื่อในสิ่งที่เราตามข่าวใช่ไหมคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยในนัดต่อไปนะคะ ถ้าพ่อปู่วันนี้ก็ได้ข่าวว่าไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้ามาลงแล้วเนาะต่อไปพ่อปู่ก็คงจะเสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์แบบอย่างสง่างามก็ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนกันทุกคนแล้วกันนะคะ เรามีน้อยเราอุดหนุนน้อยค่ะเสื้อตัวหนึ่งหรือว่ากาแฟกล่องหนึ่งก็ได้นะคะถ้าเรามีงบน้อยเนาะถ้ามีใจอยากช่วยบูรณา บูรณะบูรบูรณะหรืออะไรเขาเรียกน่ะ ปฏิสังขรณ์ของพ่อปู่ปาริจิตให้สมบูรณ์แบบน่ะ ให้ต่อกันแบบสมบูรณ์แบบ เราจะบริจาค เขาไม่เรียกว่าบริจาคอ่ะเขาเรียกว่าเราช่วยสนับสนุนสินค้าของลุงพลป้าแตนเพราะว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้เปิดรับบริจาค ลุงพลป้าแตนเขาขายสินค้า เราก็ช่วยอุดหนุนสินค้า มันมีหลายตัวห้าหกตัวใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คงมีประมาณหกตัวประมาณนั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะเราก็ช่วยอุดหนุนไป เรามีน้อยเราอุดหนุนน้อยค่ะ กาแฟกล่องหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อหนึ่งตัวก็ได้ที่มันราคาถูก หรือจะเป็นครีมอาบน้ำก็ได้อะไรสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราทำตามกำลังของเรานะคะกำลังเรามีเท่าไหร่นะคะ เราอย่าเกินตัวเราก็แล้วกันเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งเอแผ่นนาคแผ่นเงินแผ่นทองเขียนชื่อที่อยู่ตัวเอง เอเขียนชื่อนามสกุล และก็ครอบครัวของตัวเอง ถ้าใครยังไม่ทำอยากทำก็ทำและส่งไปที่บ้านลุงพลจำปาดงได้นะคะ ก็มาฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็ฝากติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ My เจ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ